สวัสดีครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ คือเก่าครับมื้อนี้ หาแนวแซ่บๆ มาให้พี่น้องกิน บ่แม่นมากินกับไข่ต้มแค่นี้เด้อพี่น้อง นี่ ได้อันนี้มาใหม่พี่น้อง สายรักสุขภาพเขาว่านี่ นี่
คีโต
ไอ้น้ำพริกผัดหมูสับคีโต by บอสมีดี โอ้ เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่น้อง ซอยผมอ่านเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่
ใครจะไปเห็น
ไม่ใส่น้ำตาล นี่
ใส่ชูรส
ไม่ใส่ชูรส โซเดียมต่ำ ไขมันต่ำ และไม่ผสมส่วนของแป้ง
คือจะมาใส่หน้ากันคักเลยทุย
ผู้ใดรักสุขภาพอยู่พี่น้อง สั่งมากิน ว่าแล้วมื้อนี้กะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ให้เบิ่งกระปุกเพิ่น อู้ อยากแฮงพี่น้องเบิ่ง นี่ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น มีฝาปิดอย่างดีพร้อม เปิดเบิ่งให้พี่น้องได้กินนำกัน
เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ
อุ้ย อุ้ย
อี มันจิบาด
จะได้ อ่ะ ตัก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 
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผู้ใด
เฮ้ย ติดกับฝายังแซ่บปานนี้อะ <laughs> ในกระปุกนี่แซ่บปานใดวะ
ว้าว
มา ลงมาอีก ลงมาอีก
ต้องกินให้หมดนะจ๊ะ โอ้โห เหนียวตึง
ๆ เนาะ นะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ มาแล้วก็ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะ เอาลองเบิ่ง กินกับผักเบิ่ง กินอะไร นี่อาจจะเห็นหน้าหน่อยนิดนึงนะพี่น้องเด้อ
ผักหลาย
ผักหลาย จะได้ลองเบิ่ง เป็นจั่งใด
แซ่บ
ฉันสิซิมกับผักก่อนละวะ
กับข้าวสวยร้อนๆ เด้อพี่น้อง
น้อง จะได้กินก่อน เป็นไง รสชาติ นัวบ่ คีโตแต่แซ่บบ่
มันไม่มีผงชูรสนะ แต่ว่าอร่อย
บ่ อุ้ย คำแรกแหกมาเลยแหละพี่น้อง อ่ะ คำแรกแหกมานะพี่น้องนะ
กรอบเกิน
รออะไรอยู่ล่ะ ครับ แจ่วกับพริกเอ้ย รสชาตินัวดีอยู่ แล้วปอกไข่ก่อนพี่น้อง กินกับไข่ต้ม สายรักสุขภาพ บอกเลยว่า ตอนเนี้ย ใครที่อยากกินนะ แต่ว่าไม่อยากกินน้ำตาล ไม่ว่าจะอะไร ไม่อยากกินน้ำตาลเนาะ ไม่อยากกินผงชูรสเนาะ อันนี้ได้เลย ได้การ
คนรักสุขภาพ
แม่นครับ ขออนุญาตครับน้อง กับไข่นะ น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โอ้โอ้ อื้อหือ
บางคนจะว่ายังบ่เผ็ด เผ็ดบ่พอ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มะเขือ มะเขือพี่น้อง ตุ้ยเข้าไป จริงๆ บ่ต้องเข้าก็ได้เด้เนี่ยพี่น้อง พุ้นนะ คือดีอ่ะ
แซ่บ
จังว่ามะเขือก็ดี ตุ้ย มันเป็นน้ำพริกผัด ถ้ากินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้ เข้ากันก็นี่ครับ ต้นยังวะเนี่ย
ขึ้นฉ่ายยาก
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ ซ่อนออก
มือเลยเหรอ
หมู หมูล้วนๆ ใส่เข้าไป เข้ากัน
ลูกสาวคนกวน มานี่ เสียงดังสิลูก
อื้อหือ กินข้าวกับน้ำพริกมันแซ่บดีว่ะ แต่มันเธอตักหน่อยโพดเนี่ยแซ่บหลาย
ตักอีกก็ได้
พี่น้องคะ เบิ่งค่ะ ไป เข้ากันครับ ผักทุกอย่างเลยอะ
ขออนุญาต
คือคักเนาะ
แซ่บ เข้ากัน
สินค้ามันแซ่บอยู่ <laughs> มันบ่ทันใจพี่น้อง มันแซ่บ ต้องกินแบบนี้ เห็นบ่ ผู้ใดมากินมือนี่ หยุม หยุม หยุมเข้าไปพี่น้อง
โทรหานิ้วเลยพี่น้อง กินข้าวใส่มือ กินมือ
เว้าไป
ดังควบนู่น
เขาจะกินโต กินโต
สิไปกินโตหยัง มันแม่นนายอัน
อันนี้เด้
คันคีโต
เอาคีโตติ
เออ โอ้ย จะมากินโตไป
มันไม่กินโต กินโต
หอม
ครับ พี่น้อง
ใช่ค่ะ
คีโต เนี่ย ดูแลสุขภาพหนึ่งคำ กัดเข้าไป พี่หยอก
ขอด้วย
อื้อหือ
หนึ่งฟอง
ฟิน
โอ้ สวยงาม
อื้อหือ
เขาก็กินฝั่งนี้สิคะ <laughs> ขออยากกินฝั่งนี้ก่อนเด้อ
ตุ้ยจนเบิดเลยเว้ย พุ่นน่ะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ กูแม่นอยู่อเมซอน นกฮ้องพี่น้อง ป๊าด โอ้โห สุดปะ
ครับ
เบิดแล้ว เอายังตักออกบัดนี้ อีกคำหนึ่ง มากนะพี่น้องอะ สะใจนะเนี่ย
กระปุกบักใหญ่ คุ้มค่าพี่น้อง กินได้หลายคาบ กินเป็นครอบครัวก็ได้
นะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีผงชูรส
เก็บใส่ตู้เย็น กินได้โดน
น้ำพริกผัดหมูสับคีโต ลองเบิ่งเมืองแซ่บ ไปหยุดไปกับตาไหมครับ เฮ้ย นี่กระดูดกระไดเนาะ
มันไข่อะ เป็นไอ้นั่นพอดีอะ เหมือนไข่ลวกนะ
แซ่บมากพี่น้องฮะ พี่น้องคะ กินก็ยังก็แซ่บ ผู้ใดมักกินรสจัดของผม แก้มมาพูดเข้าไปเข้ากันครับ กินง่าย มา กินจนเบิดนะ ถ้าบ่เกรงใจว่าถ่ายคลิปออกนี่พี่น้องเอ้ย กินคักคนนี้
โอ้โห ถั่วนี่เข้ากัน ไอ้ถั่วไปสั่น มะเขือนี่เข้ากันมาก
เอาละพี่น้อง ฝากผลิตภัณฑ์ไว้ด้วยครับ น้ำพริกผัดหมูสับคีโต แบบนี้ เบิ่งชัดๆ พี่น้อง นะ
ฉลากสีเขียว
อร่อย
เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ
แม่นครับ แซ่บอีหลี บ่แม่นว่าย่องเนาะ แซ่บอีหลี ถ้าเบิ่งว่ากระปุกนี่ เดี๋ยวจะมารีวิวเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง จักมื้อมันสิเบิด แซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อพี่น้อง ตักข้าวก่อน ข้าวเบิดแล้ว เนาะ มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับผม แซ่บๆ นำกันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ